โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาสอนโหลด เอ่อเฟดดี้แบบฟรีๆนะครับขั้นแรกก็ต้องมีโปรแกรมนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับโปรแกรมนี้นะครับ นะครับ ถ้าได้โปรแกรมนี้แล้ว ก็จะมาสอนวิธีการโหลดเลยนะครับก็แรกก็เข้า Google เลยครับ อ่า แล้วก็พิมพ์ว่า M O D ครับ เดี๋ยวดิ แป๊บนึงนะ M O D เอ้าจะกดออกเฉยเลย M O D นะครับ จะกดออกทำไมวะ แป๊บนึงนะ M O D ครับ พิมพ์ว่า M O D อย่างนี้ครับ ไม่ต้องเว้นวรรคก็ได้ O G E N I E ครับ อันนี้คือสอนโหลดตัวโปรแกรมที่จะโหลด Freddy นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า สี่ S H ครับ ก็กดค้นหาเลยครับ มันแหลกนะ ขออภัยด้วย อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกำลังโหลดอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ รอสักครู่เดียว อ่า มาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเป็นเว็บนี้ดูนะครับ มันได้ไหมวะ เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เป็นเว็บแรกเลยครับ อ่า ก็จะมาแล้วนะครับ พอมาอย่างนี้ก็ นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะโหลดอันไหนก็ได้ครับ ก็แล้วแต่เวอร์ชันเลยครับ คุณจะเลือกเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ นะครับ จะเอาเวอร์ชันไหนก็ตามใจเลยครับ ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ จะเอาเวอร์ชันไหนก็ได้ อ่า พอคุณโหลดมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณกดเข้าโปรแกรมเลยครับ แป๊บนึงนะครับ กดเข้าโปรแกรมเลยครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ไม่ต้องล็อกอินอะไรนะครับ แต่มันจะให้เลือกบัญชีนะครับ ถ้าคุณมีหลายบัญชีก็ กดเข้าไปที่เกมครับ แล้วก็กดค้นหาแล้ว พิมพ์ว่า F I V E ครับ นี่ครับ เฟดดี้ครับ มันจะเอาเวอร์ชันอะไรก็ได้นะครับ อ่ะ เฟดดี้หนึ่งนะครับ อ่านี่เฟดดี้หนึ่ง นี่เลยครับเฟรดดี้หนึ่งนะครับ นี่นะครับก็กดดาวน์โหลดแล้วมันจะฟรีนะครับ แต่สำหรับ สำหรับเอ่อเวอร์ชันนี้มันก็มีปัญหาอยู่ครับ ก็ตรงที่ว่า เอ่อมันบางเครื่องมันจะเด้งนะครับ ขอแนะนำสำหรับเครื่องที่เอ่อ สำหรับเครื่องที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ให้เป็นเครื่องยี่สิบกิกนะครับ ยี่สิบ กิกนะอ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ